ตัวของสปัดครับผม เปิดใจโลคอปเตอร์ครับก็เป็นคอกเวิร์คคอยกระตุกนะฮะ ฝั่งนี้พอเชนไปแล้วก็ ถอยครับผม อันนี้ชื่อหลีซี
Out of my way!
จอดย้ำลงไปครับผมโดดดักครับนั้นขนมปังยังไงต่อเรียบร้อยฮะไม่รอดครับผม สกอร์ตอนนี้เป็น 2-0 แล้วครับมาเต็มก็คอกโคได้ครับ ยับไปผมมีสายล็อกกันไปส่วนนั่นเอสผมจัดการคิวครับผมด้านล่างมาฮะ มีคาเอลครับบูสปีดครับ ขวดครับผม คนนี้ก็เรียวบัตรเก็บขนมปังไปอีกหนึ่งครับผมเกมเร็วของได้ทีม MG ชัดเริ่มไม่เร็วแล้ว
My blades and
สกอร์เป็น 5-0 ครับนี้แล้วก็คอดาวลงมาครับทางฝั่งตัวของจิวลีเรียบร้อยผมไม่รออยู่ลงไว้ใส่นั่นตัวของฝั่งมาครับยังไงต่อดีเรารีบุกปาดไปและแอโร่ยัดลงต่ออีกทีครับผมที่ด้านผมฝั่งเซรีเรียบร้อยเปล่าเซรีตายครับด้านของนี่ครับไล่ครับขนมปังกัดตายหรือเปล่าและหยอดเพียวเฟรมปิดไม่ได้นะเมื่อกี้นั่นเลียวแนกฮะต้องทำ damage ปิดช่วยครับวันนี้ เพียวเดบลิกเผาไปอารีนาบัตรเปิดมาสเปียวมาย้อนต่อก็รีมูฟปาดไปอีเทอร์เดินครับผม ตาด้านตัวของฝั่งมาครับเรียบร้อยหรือเปล่าไอ้บอลเจนเปิดผ่านก็ไปหยอดเพียวเฟรมลงครับมาตายฮะ ไม่รอดสกอร์เป็น7-4ครับสกตาตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นโดของ เดโซเลเตอร์ฮะแล้วค่อย BKB เก็บเงินอีก 1,300 นะครับล่างนี้มาครับจับล็อกไปแล้วนี่ซอมหยอดลงครับทางฝั่งโตของเวิร์กตายฮะ มีสายสวนไปต่อครับ ด้านของเชลคอปเตอร์ ลอยเลื่อนไปเชิญด้านของวอยสเปกครับผมเขาสวัสดิ์ระเบิดครับมีเคล พุ่งมาจังหวะนี้สเปียวมาแล้วลงต่อครับทางด้านเรียวแนกตายไปครับลิคาเอลละลายอย่างว่องไวครับ ด้านโตของ TA แทงแรงจัดครับผม แลกกลับคืนมาเป็นเรสผมแต่ก็ไม่รอดถอยกลับว่าขนมปังแตกสาว MG ชัดส่วนข้อโคไดนี่ตายไปหนึ่งครับเป็นมิโรนา ไปเอามาย้อนไปก่อนอีกทีครับ บอลดาวลงไปฟันเดอร์เรสถอยมาครับแล้วตอนนี้ไงต่อคิวจะรอดเปล่าไม่รอดผมเมกเกอร์คิวนั่นเอสครับสกตะแอโร่ผ่านไปเซริครับโยกหลบไปก่อนอีกที จิบย้อนต่อสเปียวมาใส่เข้าไปเซนบินมาเตอร์สปินเอิร์ธเหยียบลงในตอนนี้ครับเซรีครับโดนเพาของหนึ่งจับล็อกไว้แล้วก็จิ้มทะลุไปตายแล้ว แลกกันนะผมจากด้านของมาไซ ก็เป็นทางด้านคอกเวิร์ครับ นี่ฮะล่างนี้ครับผม ง้างไปอาจจะสปีดหรือเปล่าเลย เปียวมาย้อนลงไปครับแอโร่มาต่อไปโดนทางด้านของฝั่งไลแค่ครับเต็มหัวแล้วและอารีนาคอมนั่นเรสก็โดดถอยมาแบบง่ายๆเลยฮะมอนสเตอร์คิวและดับเบิลคิวนั่นเอสครับสกตาฮะ ล่างนี้ครับผมสเปียวมาไปไม่โดน หรือเปล่าครับผมเซเลลีครับเจาะไปต่อที่ตัวของสกตาสกตายืนสู้เลยครับเพราะว่ามีเอจิตนะฮะ และ BKB เต็มเปี่ยม10วินาทีครับทางด้าน MG ทัชจะเข้าหรือเปล่าสปินเอิร์ธเหยียบลงไม่โดนจิ้มแล้วมีเคโอมาแบบสบายสบายล้อมๆครับก็ริมุกปาด2ไปแล้วสเปียร์ครับทำไว้หนึ่งไซโคนพยายามจะหนีก็หนีพอเสือเนอร์ด็อกเรซายเจอร์คิวดักฆ่ามาแต่สกตาก็โฉบกลับไปฮะดับเบิลคิวบิยอนก็ไล่10คิวของเนอร์สกตาจิ้มทะลุทะลวงไปซีลิวแนก ลีโอแนกจิ้มแล้วก็สเปียร์มาเน้นๆครับดับเบิลคิวของทางฝั่งมาซะเอง ไจโรคอปเตอร์ครับผมมีคอนเซฟ้าแล้วก็นั่นอากานิมนะ กดครับผมคืนมาหอนเห่าหอนกันไปฮะ
Dire's middle tower is under
เจาะ tower ยังมาต่ออีกทีครับทางด้านของไจโรคอปเตอร์ฮะ Good game well played และบอก18-9 จบเกมไปฮะเป็นทางฝั่งเขาก็ได้ชนะเป็นเกมแรกเกมเร็วครับ20 นาทีครับ ดาบมันหนักหน่วงมากแล้วก็เดินเกมได้โหดมากฮะ ต้องยอมรับคอกโคไดในจุดๆนี้จริงๆเลย สภาพการ laning phase นี้ งัดไม่สู้ฮะทางด้านโดของ MG Trust ครับผม ใน draft นี้ฮะ18-9 ครับ20 นาทีฮะ คือ โหเทมพลานี่คือกดทางด้านโดของฝั่งเลอร์แชกยับยับนะฮะมีคนมาช่วย mid lane ด้วยแหละนะครับเป็นมิลาน่านะแล้วก็คอกเวิร์กด้วยครับ ในต้นเกมนี่คือเลนพังหมดเลยฮะ เนี่ยครับ10 นาทีมีเงินลอยต่างมานี่คือรู้เลยฮะ5 นาทีครับผมเงินต่างประมาณ 2K ไหม1 ถึง 2K ถ้าจำไม่ผิดนะ